ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ชูเสื้อแล้วครับซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ชูเสื้อแล้วครับทางการไบรตันคว้ามามูดดาฮูดดริกีทีมชาติเยอรมัน ได้ของดีมาแบบฟรีๆอีกรายไบรตันดึงมามูดดาฮูดมาเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยหลังจากหมดสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวมามูดดาฮูดกองกลางดริกีทีมชาติเยอรมันเข้ามาสู่ถิ่น เอ แม็กซ์ Stadium แบบไม่มีค่าตัวโดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบเจ็ด ปีสัญญากับนกนางนวลเป็นเวลา สี่ ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด หลังจากที่หมดสัญญากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ต้นสังกัดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันขณะที่โรเบโต เดแซบี้กุนซือของไบรตันกล่าวถึงลูกทีมคนใหม่ว่าผมรู้สึกตื่นเต้นที่ได้มามูดเข้ามาอยู่ในทีมของผม ผมต้องการตัวเขาตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ซาสซูโอโล ผมมั่นใจว่าเขาจะเป็นนักเตะชั้นยอดสำหรับพวกเรา มามูดซึ่งเกิดที่ประเทศซีเรียย้ายมาอยู่กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักตั้งแต่ปี สองพันสิบ ตอนอายุ สิบสี่ ปี ก่อนจะโยกไปเล่นให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด โดยลงเล่นให้กับเสือเหลืองไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นัด และเคยติดทีมชาติเยอรมัน สอง นัดด้วยนะครับ ฉูสละครับทางการอินเตอร์เซนฟรีมาคุสตูราม หักอกเพื่อนร่วมเมืองอินเตอร์มิลานเซ็นฟรีมาคุสตูรามถึงปี สองพันยี่สิบแปด แย่งชิงตัวกับ เอ ซี มิลานตั้งแต่นักเตะหมดสัญญากับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักอินเตอร์มิลานสโมสรชั้นนำจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประกาศยืนยันการคว้าตัวมาคุสตูรามกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเข้ามาสู่ถิ่นจูเซเป้เมอัสซาแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วดาวยิงวัย ยี่สิบห้า ปีกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังจากเพิ่งหมดสัญญากับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนที่อินเตอร์มิลานและ เอ ซี มิลานจะตามให้ความสนใจในตัวเขาแต่สุดท้ายนักเตะเลือกมาอยู่กับงูใหญ่โดยสัญญาถึงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบแปด มาคุสตูรามเป็นลูกชายของลิลิยงตูรามตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสโดยเจ้าตัวเริ่มต้นเส้นทางการค้าแข่งกับโซโชก่อนที่จะมีโอกาสลงเล่นให้กับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเมื่อปี สองพันสิบเก้า โดยตลอด สี่ ปียิงไป สี่สิบสี่ ประตูและทำได้อีก ยี่สิบเก้า แอสซิสต์จากการลงสนาม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เกมในทุกรายการ ฉูสละครับแอสตันวิลล่าเปิดตัวยูริเตเรมันส์ได้เบอร์สวย แอสตันวิลล่าเปิดตัวยูริเตเลมันส์เป็นที่เรียบร้อย พร้อมให้เบอร์ แปด ไปใส่ ขณะที่ดาวเตะชาวเบลเยียนชี้อูไนเอเมรี่เป็นคนสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจมาอยู่ด้วยแอสตันวิลล่าทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศเปิดตัวยูริเตเลมันส์กองกลางทีมชาติเบลเยียม เข้ามาเป็นนักเตะใหม่ในถิ่นวิลล่าพาร์คหลังจากดึงมาเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัว เพราะหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้หลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมาตีเลมันส์ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นัดทำไป ยี่สิบแปด ประตู นับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี สองพันสิบเก้า และเป็นคนทำประตูชัยสุดสวย ช่วยให้ทีมชนะเชลซี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามซีซั่นล่าสุดเจ้าตัวไม่สามารถช่วยสุนัขจิ้งจอกให้รอดพ้นปลอดภัยในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ก่อนจะอำลาทีมในที่สุด มิดฟิลด์วัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งจะได้สวมเสื้อเบอร์ แปด ให้กับแอสตันวิลล่าเปิดใจถึงการได้มาอยู่กับสิงห์ผงาดว่าตอนที่ผมได้พูดคุยกับอูไนเอเมรี่รู้ได้ถึงความทะเยอทะยานและความคลั่งไคล้รวมไปถึงวิธีการนำทีมของเขาทำให้ผมประทับใจและทำให้ผมตัดสินใจมาเล่นให้กับแอสตันวิลล่าที่นี่เป็นสโมสรใหญ่ผมตื่นเต้นจริงๆมันเป็นความท้าทายครั้งใหม่ของผมหลังจากอยู่เลสเตอร์ซิตี้มาสี่ปีครึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อตัวเองและครอบครัวเวลานี้ผมอยู่ที่แอสตันวิลล่าผมตั้งตารอจะเริ่มต้นแทบไม่ไหวแล้วยูริเตเลมันส์กล่าวหลังจากร่วมทัพสิงห์ผงาดแล้วครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ